เดินหน้าทำการตลาดอย่างเต็มที่นะคะสำหรับนอติลุสที่ล่าสุดได้ทำการเปิดตัวสินค้าใหม่ในกลุ่มอาหารพร้อมทานนอติลุสทูน่าสเปซสองรสชาติล่าสุดนะคะกับรสเห็ดทรัฟเฟิลแล้วก็รสเชดดาร์ชีสรวมทั้งขยายตลาดจับกลุ่มพรีเมียมนะคะด้วยปลาแมคเคอเรลในซอสมะเขือเทศที่ผลิตจากปลาแมคเคอเรลสายพันธุ์แปซิฟิกพร้อมดันแบรนด์มงกุฎทะเลนะคะที่จับมือกับน้ำปลาร้าแซ่บไม้ของคุณไมค์ ภิรมย์พรนะคะร่วมกันทำแคมเปญมงกุฎทะเล X แซ่บไม้โดยได้ทำการเปิดตัวครั้งแรกนะคะภายในงานแสดงสินค้าอาหารและเครื่องดื่ม THAIFEX Anuga Asia สองพันยี่สิบสาม ในระหว่างวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมนี้ ณ อิมแพ็ค เมืองทองธานี โดยในวันแรกของการจัดงานนะคะได้รับเกียรติจากนายปริตินะคะกรรมการผู้จัดการกลุ่มบริษัทนอติลุสฟู้ดเข้าร่วมพูดคุยพร้อมเปิดเผยถึงแผนการเดินหน้าทำการตลาดให้ได้ทราบกันอีกด้วยนั่นเองค่ะ
ครับผมก็ปีนี้นะครับสำหรับงาน THAIFEX ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับทางด้านบริษัทเราก็เตรียมทั้งในส่วนของการออกสินค้าใหม่ แล้วก็กิจกรรมหลากหลายนะครับ สินค้าใหม่ปีนี้ทางเราเน้นไปทางด้านสินค้าเพื่อสุขภาพนะครับไม่ว่าจะเป็นในแง่ของการออกตัวทูน่า spread รสชาติใหม่ สอง รสชาตินะครับตัวที่เป็น truffle cheese truffle แล้วก็ cheddar cheese นะครับรวมไปถึงเราออกตัวที่เป็น mackerel นะครับกลุ่มพรีเมียมภายใต้แบรนด์ นอติลุส นะครับอีกหนึ่ง Product สำคัญ ซึ่งเรา plan ที่จะ launch ในปีนี้จะเป็นตัวมงกุฎทะเลนะครับซึ่งเราไป collab กับน้ำปลาร้ายี่ห้อดังในเมืองไทยนะครับก็คือทางด้านแซบไหมนะครับก็จะมีการเปิดตัวที่แรกในงาน THAIFEX ปีนี้ด้วยครับผมเออส่วนหนึ่งคือคือเรามองเรื่องของเทรนด์นะครับที่ผู้บริโภคมีความสนใจแล้วก็ต้องการเปิดประสบการณ์ในแง่ของการบริโภคของตัวเอง ไม่อยู่กับความจำเจเดิมๆที่ไม่ว่าจะเป็นปลาทอดราดพริก หรือปลาทอดสามรสนะครับปลาร้าอีกส่วนหนึ่งก็เป็นการชูอัตลักษณ์ของความเป็นไทยนะครับผมถือว่าเป็นหนึ่งในเครื่องชูรสที่เป็นสัญลักษณ์หลักๆของคนไทย ดังนั้นการ collab ตรงนี้เนี่ยผมว่าเป็นทั้งในแง่ของการเปิดประสบการณ์ให้กับทางด้านผู้บริโภคนะครับได้ลองรสชาติใหม่ๆ แล้วก็ได้สร้างความเป็นไทยที่เข้มแข็งมากยิ่งขึ้นด้วยครับก็ก็ผมคาดหวังว่าในส่วนของการเติบโตนะครับปีนี้เราคาดหวังการเติบโตของสินค้ากลุ่มนี้ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเอ่อผมว่าตอนนี้ความเอ่อยอมรับในแง่ของรสชาติปลาร้าเนี่ยไม่ใช่แค่อยู่เฉพาะในประเทศเท่านั้นเองนะครับข้ามไปถึงต่างประเทศด้วยนะครับกลุ่มคนจีนก็เริ่มสนใจที่จะ ทดลองสินค้าแปลกใหม่ตัวนี้ด้วยเหมือนกันอ๋อใช่ครับเรามีการ collab งานกันนะครับของ อาร์ แอนด์ ดี ของทางด้านบริษัทรวมไปถึง อาร์ แอนด์ ดี ของทางด้านแซ่บไมค์เพื่อให้ได้ออกมาเป็นรสชาติที่เหมาะกับผู้บริโภคมากที่สุดครับผมตอนนี้เบื้องต้นเรายังเรายังมองในตลาดไทยเป็นหลักนะครับแล้วก็กลุ่มประเทศเพื่อนบ้านไม่ว่าจะเป็นทางลาวนะครับแล้วก็ ทางด้านแซ่บไมค์เองก็มีคู่ค้าในตลาดยุโรปด้วยเหมือนกัน นะครับน่าจะเป็นสามตลาดหลักเบื้องต้นที่เรากำลังทำสินค้าตัวนี้อยู่ครับผม อ๋อ สำหรับปีนี้เราเราเตรียมสินค้ามา ประสานงานกับทางด้านคู่ค้าต่างประเทศค่อนข้างหลากหลายนะครับทั้งในกลุ่มที่เป็นสินค้าหลักของเราอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นตัวปลาทูน่าปลาแมคโครแซลมอนนะครับที่อยู่บรรจุอยู่ในกระป๋องนะครับรวมไปถึงล่าสุดเรามีการแตกลายที่จะทำสินค้าในกลุ่มที่เป็น frozen ด้วยเหมือนกัน นะครับก็คาดว่าเราน่าที่จะได้คู่ค้าเพิ่มเติมจากการมาร่วมออกงานในปีนี้ครับผม เอ่อเรามองสองหลักครับในแง่ของการสื่อสารอย่างแรกก็คือเรายังชูความเป็นเอ่อ core value ของเรานะครับในเรื่องของคุณภาพนะครับอีกหนึ่งปัจจัยที่เราต้องการสื่อสารกับทางผู้บริโภคคือแง่ของการให้ความหลากหลายในแง่ของตัวสินค้าแล้วก็ portfolio นะครับเรามีการแตกลายสินค้านอกเหนือจากตัวที่เป็นปลาทูน่าไปยังกลุ่มที่เป็น snack หรือ even ตัวที่เป็น อาหารพร้อมทานนะครับอย่างตัวที่เป็น oatmeal ภายใต้แบรนด์ เอ็กซ์ เท็น สำหรับผู้ที่สนใจนะครับ THAIFEX ปีนี้งานเริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม ถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับทางด้านบริษัทเราเตรียมทั้งกิจกรรมหลากหลายนะครับแล้วก็โปรโมชั่นมานำเสนอให้กับทางด้านผู้บริโภคทุกท่านนะครับเราจะมีการเปิดตัวสินค้าใหม่ในวัน Public นะครับรวมไปถึงเรามีการทำ Cooking Show นะครับจากเชฟบิ๊กซึ่งเป็น chef's table ระดับต้นๆของประเทศไทยมารังสรรค์อาหารเพื่อสุขภาพที่สามารถปรุงได้ง่ายๆก็เรียนเชิญผู้ที่สนใจครับสามารถเข้ามาเยี่ยมชมงานได้ที่ Challenger Hall สาม